สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาทำสาคูเปียกข้าวโพดหวานนะคะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวโพดหวานต้มสุก2ฝัก น้ำเปล่า4ถ้วย เม็ดสาคูใบเตย1ถ้วย น้ำตาลทรายขาว1ถ้วย ส่วนกะทิราดหน้าก็จะมีกะทิ 250 ml แป้งสาลีอเนกประสงค์1ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนชาค่ะ สาคูล้างผ่านน้ำให้สะอาดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่สาคูลงไปต้มนะคะ เมื่อน้ำเดือดก็ใส่สาคูลงไปต้ม คนจนสาคูสุกใส สาคูใสแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่ก็ความหวานตามชอบ ถ้าใครชอบหวานน้อยก็ไม่ต้องถึงถ้วยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไป ข้าวโพดหวานนะคะ 2ฝักใหญ่ๆเลย คนทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ปิดไฟยกลงเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำกะทิราดหน้าค่ะ ผสมโดยใส่กะทิลงไป แล้วก็ใส่แป้งสาลี ใส่เกลือค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วค่อยเปิดไฟนะคะ กันแล้วก็เปิดไฟค่ะ คนไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีก็ยกลงเลยค่ะ กะทิได้แล้วค่ะ ปิดไฟได้นะคะ เสิร์ฟได้แล้วค่ะ สาคูเปียกข้าวโพดค่ะ